นี่ค่ะปลาแฟนกันเน้นไหมคะปลาเส้นทอดกรอบอร่อยอร่อยเลยนะคะ แอนนะคะจากรายการ
นี่
The Restaurant War Thailand ค่ะ วันนี้มาขายของที่บรรทัดทองนะคะ จุฬาซอยห้าค่ะ ร้านปลาแฟนกันเน้นปลาเส้นทอดกรอบนะคะปลาแฟนกันเน้นหรือว่าเป็นแฟนกันนะ อันนี้เลยแม่อันนี้เป็นตัวชิม มีให้ชิมฟรีด้วย แต่ว่าตัวจริงก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องให้น้องเขตชิมด้วย
นี่ต้องเท้าความก่อนนะฮะว่าวันที่เจอพี่แนนที่แมคโครโฮเรกาบอกเลยนะฮะว่าหาตัวจับยากมากนะบอกก่อนนะ
ยากเลยเหรอ
ก็มีคนบอกมาน่ะไม่รู้ว่าพี่ปูหรือว่าพี่โกอ่ะ
อ๋อพี่ปูบอกว่ายังไง
ไม่รู้อ่ะเห็นพี่ปูอ่ะได้ยินพี่พูดมาว่าพี่แนนหาตัวยากนะ
หาตัวจับยาก
<laughs>
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยมาขายในกรุงเทพไงอันนี้มาขายในกรุงเทพครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกตั้งแต่เป็นแม่ค้ามาแปดปีเนี่ยนะ
อ๋อไม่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 อันนี้อันเนี้ย อ่าประมาณสักสามสี่ปีได้ที่ที่มาขายในกรุงเทพอ่ะเพราะนอกนั้นจะมีปีออกโซนต่างจังหวัดเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อสามสี่ปีที่กรุงเทพเนี่ย
ใช่เพราะว่านานๆที่
แต่ว่าเจ็ดแปดปีกับอันนี้
เจ็ดแปดปีกับอันนี้แล้วก็มีมียำด้วยมีไอศครีมด้วย
ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าจะไม่เป็นการรบกวนขออนุญาตไอตัวเทสมาให้ชิมเลยได้ไหมฮะ
ได้เลยนี่เอากล่องใหญ่ไปเลย
อุ้ย
เอากล่องใหญ่แล้วเดี๋ยวเลือกการข้อความด้วยอันนี้
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือการ์ดข้อความที่ใครมางานนะ
เอาเลือกอันไหนดีงั้นเดี๋ยวพี่สุ่มเลือกให้นะ
แล้วแต่
อันนี้เลยค่ะปลาแฟนกันเน้นเป็นปลาเส้นทอดกรอบเสิร์ฟในรูปแบบของช่อกล่องช่อดอกไม้นะคะน่ารักน่ารัก
นี่ อุ้ยน่ารักมากเลย ถามก่อนราคาปกตินี่ขายเท่าไหร่กล่องนึงเนี่ย
ขายแปดสิบเก้าบาทค่ะแปดสิบเก้าบาททุกที่เลยขายทุกที่ถึงมาขายในกรุงเทพก็ไม่มีการอัพราคาเลย
ทุกที่ โอ้ถือว่า
แล้วก็
ส่วนกระแสมากนะช่วงเนี้ย
ใช่
เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรมันก็แพงขึ้นแต่ว่าร้านนี้คือยังคงเส้นคงวาในเรื่องของคุณภาพนี่เขามี
แล้วก็เดี๋ยวมีซอสให้ด้วย
ซอสแบบว่าโอ้โหไป
เป็นซอสชีสค่ะ
ชีสนี่
ใช่
อ่า
ลองชิมกันไหมจะได้บรรยายถูกว่ารสชาติประมาณไหน
เดี๋ยวต่อครับผมแต่ว่าจะบอกให้ว่านี่พวกคนดังนี่มากันแบบว่าเยอะนะนี่แล้วช่องทางก็ตามนี้นะฮะนี่ และนี่ก็คือนี่อุ๊ยเดี๋ยว ช็อกโกแลตเลมอนเนด <laughs> ช็อกโกแลตเลมอนเนด เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อ่ะเดี๋ยวอะไรคือช็อกโกแลตเลมอนเนดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าตอนนี้ขออยากชิมอัน้นี้ก่อนเลยนี่
ได
insert จ้า เป็นแฟนกันนะ
ปลาแฟน ได้ปลาแฟนกันเน้นเป็นแฟนกันนะปลาเส้นทอดกรอบเสิร์ฟในรูปแบบกล่องช่อดอกไม้กล่องดอกไม้ค่ะ
นี่ นี่ ตามกันได้นะฮะ เห็นเขามี TikTok ด้วยใช่ไหม TikTok
ใช่
ยำปลาแฟนภาษาอังกฤษนะฮะ นี่ Y U M อย่าลืม S I นำหน้าก่อนนะ Y U M P L A F A N นะฮะยำปลาแฟนนะฮะ นี่
ไม่งั้นก็ search คำว่าแนนแนนปลาแฟนกันเน้นก็ได้
โอเคครับผมนี่นะฮะ
เจอได้เหมือนกันแนนแนนแนนปลาแฟนกันเน้น
จ้า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลานะ ให้โฟกัสที่อาหารไม่ต้องมาโฟกัสหน้าฉันนะ <laughs> คำถามแรกคือทำยังไงจะไม่ทลาย เพราะว่าคือบางเหมือนแผ่นมันฝรั่งเลยอ่ะ อืม อันนี้คือ
มันเป็นแบบความสนุกสนานว่าจะจะดึงออกยังไงไม่ให้ไม่ให้มันหัก
นี่แหละท้าทายตรงนี้แหละ <laughs> แต่เอาเลยตรงนะ คือ เป็นความกรอบที่เรียกว่า กินได้แบบว่าไม่มีไม่มีเบื่อเลย ขออนุญาตเป็นกระจุกเลยแต่กลัวกระจุกนี้มันจะหก <laughs> ชีสเนี่ย เดี๋ยวเก็บไว้กินเดินตอนเดินตอนไปกินเนาะไม่กินโชว์เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนทั่วๆไปอ๋อไม่แน่ ต้องมาลองเองไม่บอก
ปลาแฟนกันเน้นไหมคะ
นี่นะฮะ ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือว่าอะไรก็ตามนะฮะ รอกันแบบว่า
รอการเดินทางมาของแม่ค้าแน่
ใช่กำลังนึกคำอยู่ไงมัวแต่ความอร่อยมัวแต่เพลินกับความอร่อยอยู่นะฮะ เฮ้ยลูกค้ามาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ